สวัสดีนะคะวันนี้เราก็พามาชมบรรยากาศการขึ้นต้นไม้นะคะ วันนี้ก็จะขึ้นแบบถุงเบอร์ห้าสิบถุงแบบจัมโบ้เลยนะคะ อันนี้ขึ้นด้วยรถแมคโครนะคะ เดี๋ยวเราจะเอารถแมคโครตักขึ้นไปนะคะ ผูกเชือกก่อนนะคะ ก็ห่อใบอะไรเรียบร้อยก่อนถึงจะจัดขึ้นนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ วันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันหยุด แล้วก็มาคัดต้นไม้เหมือนเดิมนะคะ จะส่งให้ลูกค้าวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ อ่า พรุ่งนี้คิวของใครบ้างที่ออเดอร์ต้นไหนเอาไว้นะคะ พรุ่งนี้เรารับได้เลย ไซส์ใหญ่จัมโบ้เลยนะคะ นี่โคนต้นแบบสิบกว่านิ้วเลยนะคะ ชุดนี้อ้วนมากโตมากแข็งแรงสมบูรณ์มาก ทรงพุ่มแบบสวยมากเลยนะคะ หลายสายพันธุ์เลยนะคะ ตรงนี้เป็นไซส์จัมโบ้ทั้งหมดเลย มีทั้งยาวลิ้นจี่ มีทั้งหมอนทอง มีทั้งก้านยาว มีทั้งมูซังคิงมาเล มีหลายสายพันธุ์นะคะ ไซส์ใหญ่แบบนี้ ลูกค้าที่สนใจสายพันธุ์อะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นไซส์จัมโบ้ ไซส์มหึมา โคนต้นนะคะ สิบกว่านิ้วนะคะ อายุสี่ปีกว่าแล้วนะคะ ออกดอกแล้วนะคะ ต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงมากเลย อวบอ้วนนะคะ ใบอะไรก็คือสมบูรณ์ทั้งหมดเลย อันนี้เลี้ยงแดดตลอดเลยนะคะ มีหลายไซส์ด้วยนะคะ ในนี้มีทั้งจัมโบ้แล้วก็รุ่นกลาง รุ่นใหญ่ รุ่นจัมโบ้ รุ่นเล็กก็มี รุ่นเล็กแบบนี้ก็ยังมีนะคะ ดูโคนต้นนะคะ เดี๋ยวให้ดู โคนต้น กิ่งนะคะ กิ่งล่าง ออกดอกแล้วนะคะ ชุดนี้ ดูกิ่งมาหือมามากนะคะ กิ่งขึ้นมายืนไม่ขาดแล้วไม่หักแล้วนะคะ อืม ดูกิ่ง ชุดนี้แข็งแรงสมบูรณ์มากนะคะ ไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ ชุดนี้เป็นชุดโตที่สุดสวยที่สุดแล้วนะคะ ที่เรามีอยู่ แบบจัมโบ้โคนอวบมากนะคะ โคนอวบมากเลย ชุดนี้ลูกค้าที่จองเอาไว้นะคะ เราก็เก็บไว้ให้อย่างดีเลย ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เลี้ยงดูไว้ให้ กลางแดดอย่างดีนะคะ ลูกค้าไปพร้อมปลูกได้เลย อ่า โคนต้นอวบอ้วน ชุดนี้จะต้องรดด้วยรถรถแมคโครนะคะ ยกคนไม่ได้ ถุงหนึ่งก็น้ำหนักร้อยสามร้อยสามร้อยกว่ากิโลนะคะ ต่อหนึ่งต้น โคนต้นนะคะ โคนต้นนี่บึกมากเลย
อยู่ที่อำเภอท่าตูม
ปลูกแล้ว
เฮียน้อง
ออกลูกเลยนะคะ ชุดนี้ ไซส์โตสุดที่มีแล้ว ตัวนี้เป็นต้นไม้
ท่าตูม
เลี้ยงถุงนะคะ ไม่ใช่ทุเรียนล้มนะคะ เลี้ยงถุง เลี้ยงถุงตั้งแต่เล็กเลย
บ้านผักหวาน
แข็งแรงเติบโตสวยมากเลย กิ่งพร้อมออกลูก ดูกิ่งนะคะ อันนี้กิ่ง
บ้านบ้าน บ้านหลงลืม
กิ่งของเขาพร้อมออกลูกแล้ว
นโมทาสุยิน
อ่า แต่เรามีหลายไซส์นะคะ สนใจไซส์ไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
ฟ้าอากาศข้างที่วันนี้ ลงไม่ได้แล้วนี่